สวัสดีครับ กระผมนายปฐวีการพ่อค้า รหัสนักศึกษา หกสี่หนึ่งศูนย์สามห้าเจ็ดสองศูนย์เก้า ครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนในหัวข้อเรื่องการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ก่อนอื่นเลยเราเราจะมาดูในตัวอย่างที่สองก่อนนะครับ ตัวอย่างที่สองนะครับจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ซึ่งมีด้านยาวไม่เท่ากันนะครับ เราจะให้ด้านที่ยาวกว่า เราจะเรียกว่าด้านยาวนะครับ และให้ด้านที่สั้นกว่าจะเรียกว่าด้านกว้างนะครับ โดยด้านยาวและด้านกว้างนะครับ เราสามารถไปแทนในสูตรของเราได้ก็คือ สูตรคือกว้าง คูณ กับยาว ซึ่งเราจะเอายาวมาคูณกับกว้างก็ได้นะครับ แล้วแต่ทุกคนจะสะดวก เมื่อเราได้สูตรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาลงมือทำในข้อที่หนึ่งกันเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่ามีสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปหนึ่ง ยาวเจ็ดหน่วย และมีความกว้างสี่หน่วยนะครับ วิธีการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าของเรานะครับ ก็คือนำด้านกว้าง มาคูณกับยาวนะครับ ตามสูตรของเราเลยนะครับ ด้านกว้างของเรามีค่าเท่ากับสี่นะครับ คูณอยู่กับด้านยาวซึ่งมีค่าเจ็ดหน่วยครับ สี่คูณเจ็ดเท่ากับยี่สิบแปด ให้หน่วยเป็นตาราง ตารางอะไรครับ เราก็ย้อนกลับไปดูนะครับว่าโจทย์ให้มาว่าเป็นหน่วยนะครับ เราก็จะต้องใส่ตารางหน่วยต่อมาเราจะมาทำในข้อที่สองนะครับ ข้อที่สองเขาบอกว่ามีสี่เหลี่ยมผืนผ้าอยู่รูปหนึ่ง ยาวแปดเซนติเมตร และมีความกว้างสามเซนติเมตรนะครับ พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็จะเท่ากับด้านกว้างคูณด้านยาวเหมือนเดิมนะครับ ด้านกว้างของเรามีค่าเท่ากับสามคูณอยู่กับด้านยาวมีค่าเท่ากับแปด สามคูณแปดเท่ากับยี่สิบสี่ ให้หน่วยเป็นตาราง ตารางอะไรครับ เขาบอกว่ามีหน่วยเป็นสม สมก็คือเซนติเมตรนะครับ เซนติเมตร เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้อีกครั้งนึงนะครับ ก็คือว่าการที่เราหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าได้เนี่ยมันจะมีความยาวและความกว้าง ซึ่งเราจะต้องนำความยาวมาคูณกับความกว้าง หรือเอาความกว้างมาคูณกับความยาวก็ได้นะครับ เราก็จะได้รูปพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าของรูปนั้นๆนะครับ สำหรับวันนี้ผม ขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ